มาค่ะ ข้าวเช้าเฮียชา วันนี้ลูกค้าแม่มุ้ยเยอะออเดอร์เยอะนะคะ ก็จะได้กินข้าวประมาณนี้เวลานี้เลยน่าเศร้าแล้วเพิ่งได้กินข้าว ก็ลูกค้าแม่เยอะนะลูกอูห่างสั่นเลยนะคะอู้เป่าปากก็ลูกค้าแม่เยอะ ชาก็รอก่อนสิคะวันนี้วันอาทิตย์ไง เออ ลูกค้าแม่เยอะเนาะโอ้หิวข้าวแล้วใช่ไหมหิวข้าวยังหิวข้าวก่อนบอกแม่อุ้ยหิวข้าวหิวข้าวอุ้ยหิวข้าวสองมือโอ้ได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 ้วันนี้กินปลาแม่สั่งปลาทอดมาให้กินลูกก็จะต้องเทข้าวให้เขานะคะ ข้าวก็คืออาหารเม็ดนี่แหละเฮียชาจะกิน Fit and Firm นะคะ จะกิน Fit and Firm อ่ะโอ้เดี๋ยวแม่ให้ดูปลา วันนี้แม่ให้ชาชากินปลาแล้วชาชาห้ามดื้อนะชาชาห้ามดื้อนะครับอ่าโอ้โหเห็นไหมคะวันนี้เฮียชากินปลาขอเลียขอเลียนิดนึงก็เอานะปลาทอดนะคะปลาทอดสงสัยจะชอบมากอ่ะไหนแม่ดูก่อนมีก้างไหมชาจะกินก้างไม่ได้ลูกเดี๋ยวก้างติดคอนะอ่าอร่อยไหมอร่อยป่ะคุณกระเด็นกระเด็น <laughs> หมาน้อยของแม่หมาน้อยของแม่กินข้าวกับปลาทอดนะคะวันนี้ก็จะเป็นปลากระพงทอดนะคะวันนี้เฮียชากินปลาทอดกับอาหารเม็ดอีกหนึ่งโปรดเลยของเฮียชานะคะสำหรับปลากระพงทอดนะเป็นของโปรดของเขานะคะก็หนึ่งเดือนก็กินครั้งหนึ่งนะคะส่วนปลาเผาอ่ะกินเยอะหน่อยแต่ทอดๆอ่ะนะมุ้ยจะให้กินน้อยหน่อยนะคะอร่อยไหมอร่อยไหมครับเอาอีกเปล่าเอาอีกไหมเอาอีกไหมลูกอ่าเอาอ่าเนี่ยแม่มุ้ยจะต้องดูถ้ามีก้างแบบนี้แม่มุ้ยไม่ให้นะคะคอยอันนี้อันนี้หอมมากเลยลูกอันนี้หอมมากเลยนะครับข้าวกับปลานะครับอืมชาชากินข้าวกับปลานะครับโอ้โหอร่อยมากเลยครับเก่งมากลูกไม่งอแงเลยนะวันนี้ไม่งอแงนะคะถ้าตอนนี้นะคะหนูแดงเข้ามาไม่ได้นะแม่มุ้ยบอกเลยถ้าตอนเฮียชากินข้าวนะคะไม่ว่าใครก็เข้ามาไม่ได้นะคะอ่ามาไม่ต้องมองหาหนูแดงลูกหนูแดงไม่เข้ามาแล้วหนูแดงไปแล้วเมื่อเช้าแม่ให้ขนมแดงไปแล้วลูกดูดูหน้าดูหน้าเขาแม่มุ้ยให้ดูหน้านะคะอ่ะเห็นไหมไม่ต้องมองลูกเมื่อเช้าแม่ให้ขนมหนูแดงไปแล้วหนูแดงไม่มาแล้วครับชากินข้าวได้อย่างสบายใจเลยฮะแบ่งไม่ได้เลยเหรอลูกแบ่งแดงไม่ได้เลยเหรอขนมแบ่งได้ทำไมข้าวแบ่งไม่ได้อะลูกฮะขนมแบ่งได้นะแต่ข้าวนี่คือไม่ได้เลยนะคะเป็นอะไรที่เขากินข้าวเขามีความสุขมากเลยเฮียชาน่ะจริงๆอ่าเสร็จแล้วอาหารเม็ดกับปลาทอดคอยก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อนนะรู้เรื่องไหมอ่าโอเครับปากแล้วอ่านั่งลงคอยคอยก่อนแม่ไปล้างมือถ้าแม่ไม่สั่งห้ามกินรู้เรื่องไหมโอเครู้เรื่องคอย โอ้เก่งมากกิน เก่งมากค่ะกัญชาเก่งมากครับ